สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครูครับ
สวัสดีค่ะพี่หนุ่ม
พบกับ Happy English by ครูสมศรีครับ
บางทีนะหนุ่มครูก็นั่งดูหนุ่มเล่นนะ
ครับ
บางทีก็ฟันดาบ
ครับ
บางทีก็นู่นนี่นั่นเนี่ย
อืม
ถามจริงๆถามแทนท่านผู้ชมเลยอะว่าการเป็นพระเอกยากไหม
ครับ ครับ
แล้วต้องทำอะไรบ้าง
ยากครับ ยากครับ
อืม
ก็ต้องทำหลายอย่างนะครับ ก็คือพระเอกก็ต้อง
จ้ะ
ขี่ม้าได้
อืม
ฟันดาบเป็น
อืม
อาจจะต้องเรียนมวยไทยสักหน่อย หรือว่าเทควันโดเวลาเล่นหนังบู๊
อืม อืม
ก็เหมือนกับทักษะต่างๆหรือว่าจะเป็นขับเรือ
อืม อืม
นะครับ หรือว่าขี่มอเตอร์ไซค์
อืม
นะครับ ถ้าเราทำได้มากเท่าไหร่เนี่ย ก็ยิ่งดี ก็ถือว่าเรามีทักษะ มี skill มากขึ้น
อืม
นะครับ แต่ทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีความพยายามครับ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยจะไม่สามารถทำได้เลย
ต้องฝึก
ต้องฝึกฝนครับ
นั่นสิ
ครับ
คือคนเราเนี่ยจะไม่เก่งทุกเรื่องเนาะ
ถูกต้องครับ
เวลาหนุ่มเรียนสมัยครูเนี่ย หนุ่มบอกว่าศัพท์อังกฤษยากจัง
ใช่ครับ
แต่ถ้าให้คุณครูสลับไปเป็นหนุ่มนะครูจำบทไม่ได้หรอกเยอะขนาดนั้นน่ะ
อ๋อครับ
เพราะว่ามันต้องใช้ความสามารถในการจำ
ใช่
มากมาย
มากมายไม่เหมือนกันก็ผมต้องท่อง ท่องครับ ท่องแล้วก็เอาอารมณ์เนี่ยเข้าไปใส่ในบท
นั่นสิ
ครับผม
นั่นน่ะครูกำลังจะบอกว่าคนเรามีความสามารถแตกต่างกัน
ครับ
เขาจึงบอกว่าเรียกว่าพหุปัญญา
ครับ
บางคนก็เก่งด้านของการใช้กล้ามเนื้อสรีระ
ครับ
ปูนปั้นประติมากรรม
ครับ
บางคนเก่งการใช้ภาษา
อืม
บางคนเก่งด้านตรรกะหรือการใช้คณิตศาสตร์
ครับ
บางคนเก่งด้านสายตา
ครับ
หลายๆอย่างเนี่ย ถ้าเรานำคนที่มีทักษะมากมายมารวมกัน
ครับ
นั่นแหละจะดีมากเลย
โอ้เยี่ยมเลยครับ
วันนี้คุณครูสอนคำว่า can C A N can เมื่อต้นชั่วโมงหนุ่มถามครูว่ายังไงนะ
คำว่า can แปลว่าสามารถ
ใช่
ที่ผมจะถามครูคือโค้ก can เนี่ย มันแปลว่าโค้กสามารถเหรอครับ
เออ ไม่ใช่
มันแปลว่า
can ตัวนี้แปลว่ากระป๋อง
ซึ่งสะกดเหมือนกับคำว่าสามารถ
ใช่ แต่สามารถเป็นกริยา แต่
อ๋อ
can ตัวนี้นั้นเนี่ยเป็นคำนาม ซึ่งคนอังกฤษเรียกว่า
ครับ
tin ที่แปลว่ากระป๋องเหมือนกันค่ะ
ครับผม
วันนี้เราจะสอนคำว่า can ในรูปของกริยาค่ะ can แปลว่าสามารถ ส่วน cannot แปลว่าไม่สามารถ ระวังนิดนึงนะคะ cannot เขียนติดกันค่ะ ยกตัวอย่างค่ะ I can do things you cannot. You can do things I cannot. Together we can do great things. I can do things you cannot. You can do things I cannot. Together we can do great things.
แม่ชีเทเรซาค่ะ
ครับ
ท่านเป็นนักบวชที่มีความเมตตาค่ะ
ครับผม
ท่านก็เตือนให้สติเราว่า ฉันสามารถทำสิ่งที่คุณทำไม่ได้
ครับ
และคุณก็ทำในสิ่งที่ฉันทำไม่ได้
ครับ
แต่ถ้าคุณกับฉันหรือเรามารวมความสามารถกัน
ครับ
เราสามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้มากมายค่ะพี่หนุ่ม
โอ้โหขอบคุณมากนะครับครูครับครับผมกลับมาพบกับ
ค่ะ
Happy English by KruSomsri นะครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมช่อง DLTV และ Facebook Happy English by KruSomsri ครับสวัสดีครับ